อาปาเช่
สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินเดียกรณีเกิดเหตุการณ์เครื่องบินของสายการบินแอร์อินเดียประสบอุบัติเหตุตกที่เมืองอเมดาบัดรัฐกุจราชสาธารณรัฐอินเดียเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความว่า พระท่านนางเทราปทีมุรมูประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินเดียกรุงนิวเดลีข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสะเทือนใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่าเครื่องบินของสายการบินแอร์อินเดียเที่ยวบินที่ เอ ไอ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ตกบนอาคารที่พักอาศัยขณะบินขึ้นจากเมืองอเมดาบัด โศกนาฏกรรมดังกล่าวส่งผลให้ผู้โดยสารและลูกเรือเสียชีวิตเป็นจำนวนมากรวมทั้งมีผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บบนภาคพื้นดินข้าพเจ้าและพระราชินีในนามของประชาชนชาวไทยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังท่านประธานาธิบดีประชาชนชาวอินเดียและโดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตและผู้ที่ต้องประสบความทุกข์และความสูญเสียจากเหตุการณ์อันไม่คาดคิดและน่าเศร้าครั้งนี้ เราขอยืนหยัดร่วมกับท่านและประชาชนชาวอินเดียอย่างมั่นคงในช่วงเวลาอันทุกโศกยิ่งนี้พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว องคมนตรีเป็นประธานมอบเกียรติบัตรรางวัลความประพฤติดีและเข็มเชิดชูเกียรติแก่นักเรียนนิสิตนักศึกษาทั่วราชอาณาจักรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ที่กรมประชาสัมพันธ์ถนนพระรามที่หกนายอรรถนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรรางวัลความประพฤติดีและเข็มเชิดชูเกียรติแก่นักเรียนนิสิตนักศึกษาทั่วราชอาณาจักรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับปีนี้มีผู้เข้ารับรางวัล ห้าร้อยเก้าสิบเก้า คน ซึ่งคัดเลือกเยาวชนจากสถาบันการศึกษาทั่วประเทศ ทั้งนี้พุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดโครงการดังกล่าวต่อเนื่องเป็นปีที่ หกสิบสี่ เนื่องในวาระวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกเพื่อส่งเสริมผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรมมีวินัยในตนเองและเป็นแบบอย่างความประพฤติดีให้แก่สังคมตลอดจนเป็นกำลังใจในการทำความดีเพื่อสังคมและประเทศชาติต่อไป ที่ผ่านมามีผู้ได้รับรางวัลแล้วกว่า สองหมื่น คน ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชนในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้ที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ในโครงการความร่วมมือตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ร่วมกับโรงพยาบาลเพชรบูรณ์เพื่อถวายเป็นพระกุศลและเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนษา หกสิบแปด ปีและเพื่อดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชนในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนายชนกมากพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนการดูแลสุขภาพที่ดีให้กับประชาชนทั่วทุกภูมิภาคโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวกับโรคมะเร็งซึ่งเป็นภัยคุกคามคุณภาพชีวิตของคนไทย ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จึงสนองพระปณิธานในการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ชนบทให้สามารถเข้าถึงการให้บริการในการดูแลสุขภาพและการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพ โดยการจัดทำโครงการความร่วมมือตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ระหว่างโรงพยาบาลจุฬาภรณ์กับโรงพยาบาลเพชรบูรณ์เพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพที่ดีของประชาชนเป็นวงกว้างอย่างทั่วถึง วันนี้มีประชาชนในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เข้ารับการตรวจคัดกรองจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบแปด คน มี สิบเจ็ด คนตรวจพบชิ้นเนื้อผิดปกติซึ่งจำเป็นต้องทำการตัดชิ้นเนื้อเพื่อนำส่งตรวจวิเคราะห์ทางพยาธิวิทยาต่อไป สำหรับมะเร็งลำไส้ใหญ่เป็นมะเร็งที่มีอัตราการพบเป็นอันดับที่สี่ของประชากรทั่วโลกในประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้เป็นอันดับต้นๆและเป็นอุบัติการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสามารถพบได้ในทุกช่วงวัยมีสาเหตุเริ่มต้นจากการเกิดติ่งเนื้อลำไส้ใหญ่ขนาดเล็กแล้วค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงจนกลายเป็นมะเร็งหากปล่อยไว้จะทำให้ลุกลามไปยังอวัยวะอื่นๆดังนั้นการตรวจคัดกรองและกำจัดติ่งเนื้อลำไส้ใหญ่จึงเป็นวิธีที่สามารถป้องกันการเกิดมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือหากตรวจพบมะเร็งก็จะพบได้ตั้งแต่เริ่มแรกและช่วยลดโอกาสการแพร่กระจายของโรคและการรักษาก็จะได้ผลยิ่งขึ้น การจัดโครงการดังกล่าวประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ต่างสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ได้เข้าถึงการดูแลสุขภาพอนามัยที่มีคุณภาพอันจะสามารถลดอัตราการป่วยและอัตราการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งได้อย่างยั่งยืน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ
ช่วงนี้เรามาดูกันนะคะว่าจีนโฉมใหม่มีอะไรบ้างค่ะ จะไปติดตามผ่านมุมมองในกิจกรรมค่ายผู้สื่อข่าวอาเซียนจีน สองพันยี่สิบห้า ในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีทองมิตรภาพไทยจีน จากคุณอรชุรีพิสนยบุตรค่ะ